สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Channel นภศรนันใส
น้ำใส
วันนี้นะคะก็เราพวกเราก็จะมาเล่นเกมทายใจ อี พี สอง กันค่ะ
เขียนลงใส่ในกระดาษได้นะคะ มา
มามาเริ่มที่คำถามข้อแรกกันเลย เราสองคนนะคะ
เข้าของเรา
ชอบไปเที่ยวที่ไหนกัน ชอบไปเที่ยวที่ไหนใหม่เองต้องทายว่าเขาชอบไปเที่ยวที่ไหนแล้วเขาทายของเอง
อ๋อ เพื่อ
อืมเขาว่าเองต้องชอบไปเที่ยว รู้แล้ว รู้เลย ได้แล้วค่ะทุกคน
ต่อไป
ข้อต่อไปนะคะ เราชอบ เราชอบทำอะไรเวลาพวกเราไปเที่ยวนะคะ
อะไรวะ
ชอบทำอะไรอ่ะ ชอบทำอะไรอ่ะ
เอออะไรวะ
แบบทำแบบไงอะทำแบบชอบเล่นอะไรอ่ะ
โอ้ย
เองอะเอ้ย อ่ะ เองเขียนไป ของเขาอ่ะ ชอบทำอะไร
ทำอะไรวะ
เพราะว่าเองน่าจะ ดูละ อย่างเขาไป เขาเขียนของเอง โอเค
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่เสร็จ
เราได้แล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ
อืมเสร็จแล้ว นี่ก็เดาค่ะ
คำถามข้อ คำถามข้อต่อไปนะคะทุกคน พวกเราขี่รถกันเป็นไหม
ตอบเลย กูรู้
ได้แล้วเหรอ
ได้เสร็จแล้ว
โอเค
ตัวนั้นนะ กูเติมชี้ๆให้นิดนึง
ได้แล้วนะคะ
จะดูว่า เฮ้ยก็ว่า เอาพอแล้ว
คำถามข้อต่อไปนะคะ พวกเราชอบสีอะไรกัน
โอ้โห
เองต้องทายให้ถูกว่าเขาชอบสีอะไร
รู้เลย
เขาจะทายของเอง รู้ละ เรารู้แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ
บ้าไปดิวะสีอะไรวะ สี
คิดนานมากเลยค่ะทุกคน
เพราะมึงชอบหลายสีนี่ อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันค่ะ ก็ข้อต่อไปนะคะทุกคน เราชอบทักทายกันแบบไหน เราสองคนชอบทักทายกันแบบไหน อ่าใหม่เองรู้เปล่า
นี่กูก็ลืมว่า
มา
อ๋อ
เขียนไปเลย เขาชอบทักทายเองแบบไหน
อ๋อ
อ่า ได้แล้วค่ะ ก่อนแล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะ
แบบนึงกันกลัวมึงมองเห็น
ข้อต่อไปนะคะ
ครับ
เราป้าชอบไปเล่นน้ำกันที่ไหน อิงว่าเขาชอบ
ก็ที่อ่างบ้านอะไรอืม
ไม่ใช่
ที่ไหนวะที่ไหนอะ
มันชอบ อิงว่าเขาชอบไปเล่นที่ไหน เขารู้ของเองแล้ว
อันนี้ที่ไหนวะ
อืม เองรู้ของเขาเปล่าเธอ เองรู้ของเขาเปล่าเธอ
เฮ้ย
เปล่าค่ะ
อ่ะ
ข้อต่อไปนะคะ พวกเรา พวกเราชอบ ชอบทำอะไรกันเวลามา เวลามาเล่นกันมาหากัน พวกเราชอบอะไร
โอ
พวกเราชอบทำอะไรกัน
้
รู้แล้วข้อนี้
กบมันมืดอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร ข้อต่อไปนะคะดู
เดี๋ยวพึ่งกันนะ
โอ้ยยังไม่เสร็จอีกอะ
อะไรนะคำถามคืออะไรนะ
ชอบทำอะไรกันเวลา เวลามาหากันมาเล่นกันอะชอบทำอะไรกัน
ก็อืม
ข้อต่อไปนะคะ
เดี๋ยวพึ่ง
อ่ายังเริ่มข้อต่อไปไม่ได้
กูเห็นเยอะนะ
ข้อต่อไปนะคะทุกคน เราชอบดอกไม้ดอกอะไร
โอ้โห
เอ็งรู้เปล่าว่าชอบดอกอะไรอ่ะ
ดอกอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเขารู้ของเอ็งแล้ว เขารู้ของเอ็งแล้วแหละว่าเอ็งชอบดอกไม้อะไร
ดอกอะไรอ่ะ มีดอกไม้เลยวะนี่เพราะคนดอกไม้
ทายของเขาถูกเปล่า
ข้อนี้ดองแล้ววะ อืม นี้เดาก็แล้วกันดอก
อันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ดูซิว่าคุณใหม่จะทายดอกไม้ของเราได้หรือเปล่า
อืมเสร็จแล้วอ่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดคำตอบให้ทุกคนดูก่อน มาคุณใหม่หันหน้าไปค่ะ คุณใหม่หันหน้าไปค่ะ
มาแล้วอาจจะไม่
นี่นะคะทุกคน คำตอบของเรานะคะ
เขาไม่เห็นนะเขาปิดอยู่นะ
มาคุณใหม่ คุณใหม่เปิดคำตอบของตัวเองเลยค่ะ
ปิด ใครคุณ อ๋อ เดี๋ยวเพิ่งยังไม่เสร็จลืมลืมค่ะลืมเขียนอะไรนี่
รอนิดนึงนะคะทุกคน
อ่ะเสร็จแล้วเปิด
โอเคค่ะ เราจะมาตรวจคำตอบกันนะคะ ข้อแรกชอบไปเที่ยวที่ไหน เราว่าคุณใหม่ต้องชอบไปเที่ยวที่น้ำตก ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอเคค่ะ ไม่ใช่ คุณใหม่ชอบไปเที่ยวที่ไหนคะ
เองไปเที่ยวที่วัดพระแก้วใช่ไหม ชอบไปเที่ยวที่วัดพระแก้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นยังไงล่ะเองดูเองดูของเขาเองดู
โอ้คุณใหม่รู้ใจเราได้ไง
ค่ะ ค่ะ
คุณใหม่ชอบไปเที่ยวที่ไหนคะ
อืม
บอกคนดูหน่อยค่ะ
วัดเขาทรายค่ะเพราะเราชอบไปเที่ยวที่นั่นมาก
โอเคค่ะ ข้อที่สองนะคะว่าเรา เราไปเที่ยวเนี่ยเราจะทำอะไร เราตอบว่าคุณใหม่ต้องเล่นแน่เลย ใช่เปล่าคะ
ใช่เอง
เย้ เรารู้ใจ
เขาก็ว่าเองเล่นเล่นของเล่น
ใช่ค่ะเล่น
เล่นเล่นของเล่นฮ่าถูกค่ะ
ใช่ ข้อต่อไปนะคะ ขับรถเป็นไหม ไม่เป็นค่ะ
ไม่
โอเค ถูกทั้งสองคนเลย ข้อต่อไปนะคะ ชอบสีอะไรกัน แล้วว่าคุณใหม่ชอบสีเหลือง เพราะว่าเราเห็นชุดวันนี้นะคะ
ไม่ใช่
เป็นสีเหลืองค่ะ
ไม่ ก็สีชมพู
อ้าว โอ
ของมึงมีสีฟ้าสีส้มสีม่วงสีชมพู
้
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวถูกเฉยเดานะเนี่ยมึง
เช็ด
โอ้ย
ข้อต่อไปนะคะ เราชอบทักทายกันด้วยอะไร หวัดดี แล้วก็
สวัสสวัสดีไม่
โอเค ถูก ถูกนะคะ ถูกสอง ต่อไปนะคะ ชอบไป ชอบแบบ เนี่ย
เล่นน้ำที่ไหน
ชอบไปเล่นน้ำที่ไหน แล้วว่าคุณหมายต้องชอบไปเล่นน้ำที่น้ำตก
ไม่ใช่
ที่ไหนอะคะ
จากพี่บอส
โอเคค่ะ
ของเองอะในห้องน้ำ <laughs> ก็ไม่รู้ก็เดาเนี่ย
<laughs> โอเค อ่าอ่าติ๊กถูกไป
เฮ้ยถูกเฉย
<coughs> เวลาว่างๆนะคะ เราก็จะมาทำรายการทำ YouTube นะคะ เราตอบว่าทำ YouTube ถูกปะ
ก็ใช่ไง
ถูกปะ
อันนี้อะ
ถูกไหม
เล่นทายใจฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ
<laughs>
เอาพี่ดิ
เลย
แล้วคนกันแม่
ไม่ใช่
อ่าถูกอ้าว
ใช่ เราต้องทำ YouTube
ใช่ค่ะ มาดอกไม้ที่เราชอบคือ
ดอกจำ
คุณใหม่ชอบดอกทานตะวันใช่ไหมคะ
ไม่ชอบดอกกุหลาบ
ค่ะ โอเคค่ะ
กุหลาบปลอมอะเอ็งชอบดอกจำปูจำปี
ไม่ใช่
จำปาใช่ไหมเขาไม่รู้อันนี้เขาเดา
เขาชอบดอกกุหลาบ มาเรามาเช็คกันว่าเราถูกกี่ข้อ
หนึ่งสองสี่
โอ้ยสี่
หก
นี่ทุกคน โอ้คุณใหม่รู้ใจเราได้ไง
กูเดาหมดเลย
เราแทบจะไม่รู้ใจคุณใหม่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ
แม่
แล้วก็สวัสดีค่ะ บาย